มาม่าโอเคสควิดอิงค์ สักเกมไหม
ยายกับพี่ติต่างไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอคะ เรื่องที่แพมกับรักคบกัน
อืม พี่คิดไว้แล้วล่ะว่าเราสองคนน่ะน่าจะมี something อะไรกันนะ
แต่พวกเราระวังตัวกันมากเลยนะคะ
ระวังจนผิดสังเกตนะสิ
แล้วยายล่ะคะ คิดยังไง
จะให้ยายต้องคิดยังไงล่ะ แพมรักใคร ยายก็รักด้วยอยู่แล้ว แต่ว่ายายเป็นห่วงหนูดอกรักนะ
ห่วงรัก เรื่องอะไรเหรอคะยาย
ก็เรื่องครอบครัวของหนูยังไงล่ะ หนูแน่ใจนะ ว่าหนูจะตัดขาดจากครอบครัวจริงๆ
คงไม่มีคำว่าครอบครัวสำหรับรักแล้วค่ะ
อืม แล้วพี่ชายกับแม่ของหนูล่ะ
รักยังรักแม่ กับพี่กวีอยู่เหมือนเดิม รักแค่ไม่มีบ้านให้กลับไปแล้วเท่านั้นเอง
แต่หนูยังมีครอบครัวอยู่นะ จำคำยายไว้ ถึงแม้ว่าหนูจะออกจากบ้านมา ครอบครัวก็ไม่ได้หายไปไหน และอย่าคิดว่าหนูเนี่ยตัวคนเดียว บ้านเนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวของหนูเหมือนกัน อย่างที่ต่างเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวของยายเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดองกันทางสายเลือด แต่ก็ดองกันทางความสัมพันธ์นะ
ขอบคุณนะคะยาย
นี่ดอกรัก พี่อะนะ พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็กๆเลย โตมาด้วยกันย้ายไปอยู่บ้านคนโน้นทีคนนี้ที ก็แล้วแต่ญาติคนไหนจะเมตตารับพี่ไปเลี้ยง พี่เลยฝันว่าอยากมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังหนึ่ง แต่รักรู้ป่ะ พอโตขึ้น พี่มีบ้าน มีร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง แต่พี่อะแทบจะไม่ค่อยอยู่บ้านตัวเองเลย พี่มาอยู่บ้านน้องแพมเขาตลอดแหละ
เพราะอะไรเหรอคะพี่ติต่าง
เพราะอยู่ที่เนี่ยพี่รู้สึกอบอุ่นไง พี่เพิ่งมาเข้าใจคำว่าบ้านไม่สำคัญเท่ากับคำว่าครอบครัว ถึงพี่อะนะจะไม่ใช่ลูกหลานยายบัวแท้ๆแล้วก็ไม่ได้เป็นพี่น้องคลอดคลานตามกันมากับแพม แต่พี่ก็ยังรู้สึกว่าสองคนเนี้ยคือครอบครัวของพี่
แต่แพมอะคิดว่าพี่ตีเป็นครอบครัวของแพมนะ และก็เป็นพี่สาวแท้ๆของแพมเลย
พี่ก็คิดว่าเราอะเป็นคนในครอบครัวของพี่ ดอกรักด้วยนะ
ค่ะ พี่ติต่าง
ไม่ได้ค่ะต้องเรียกพี่สาว
ค่ะ พี่สาว
แฟดมากสิ
เอาล่ะค่ะคุณพี่สาวขา ไปยกกับข้าวมาได้แล้วนะคะ ยายหิวแล้ว
โอ้ยหิวทั้งวันเลย
หนูช่วยไหมคะ
มาสิจ้า สิ
ต้องการความช่วยเหลือไหม? <laughs>
ขอบคุณนะคะยาย
อืม อืม หลานยายนี่น่ารักที่สุดเลย มีแฟนแล้วเหรอ? <laughs>
แซวซะด้วย
เออ ดูแลกันให้ดี ๆ นะ
อ่า
กวี
ครับแม่
ได้เจอน้องบ้างไหมลูก
ครับ ผมไปคุยกับน้องมาแล้วครับ น้องโอเคครับแม่
แม่ขอโทษนะลูก
ขอโทษเรื่องอะไรครับ
ขอโทษที่แม่รักษาครอบครัวเราไว้ไม่ได้
รอนานไหมอ่ะเดี๋ยวเริ่มทานกันเลยเออคุณพรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะ แต่ผมสั่งแม่บ้านให้เตรียมเมนูของคุณกับลูกไว้แล้ว
ไม่เป็นไรมั้งคะเดี๋ยวฉันกับลูกหาอะไรกินได้
ไม่ได้สิคุณจะต้องตรวจสุขภาพแล้วนะกินอะไรตามใจปากแบบนี้ไม่ได้คุณยิ่งป่วยบ่อยอยู่ด้วยนี่พ่อมาอยู่ดูแลแม่ด้วยนะ
ครับพ่อ
รัก
ขา
อืม
ให้รักทำไมเหรอคะ
เครื่องเก่าพี่เองอะเอาไปใช้ก่อนนะ ค่อยเก็บเงินซื้อเครื่องใหม่ทีหลัง แถมสายชาร์จด้วย
ขอบคุณค่ะ รักจะใช้ให้คุ้มเลย ใช้คุยกับพี่แพมทุกวัน
ใช้คุยแค่กับพี่แน่นะ ไม่ใช่ไปคุยกับสาวอื่นล่ะ พี่ขี้หึงนะ ระวังตัวไว้ให้ดี
โอ้ยพี่แพมอะ รักจะไปคุยกับคนอื่นทำไม
ก็ ไม่รู้ แค่เตือนอะ
ค่ะ
พี่ทาให้ไหม ไปทาโน้นดีกว่า ไหนดูสิ มาทาให้
ไหนคะดูหน่อย ผมหอมจัง
เลอะหมดแล้วเนี่ย
สมกับเป็นหมอฟันจริงๆ ขนาดทาเล็บยังบรรจงขนาดนี้
อย่าเพิ่งกวนพี่สิ
ขอโทษค่ะ
อืม เสร็จแล้ว สวยไหม วางนี้มา วางนี้
โอ้ งั้น รักขอทาให้พี่แพมเลยได้ไหม
อยากทาให้พี่เหรอ
อืม ไหน เอาสีไหนดี
สีไหนก็ได้ที่รักคิดว่าสวยอะ
คนสวยทาสีไหนก็สวยค่ะ
ปากหวานจังนะเรา
หวานอะไร อยากพูดจริงค่ะ
งั้น
อืม
อืมเอาสีนี้
ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหม นี่
<laughs> ไม่ค่อยนะ โอเค
ขนาดไหมอืม
<laughs>
มาให้หอมกลับเลย
นี่เด้อ
<laughs> ใส่เข้ากันไหม
อืม พี่สวยกว่านะ
หมายถึงที่รักทาให้พี่แพมเหรอ
หมายถึงที่พี่ท้าให้รักอะสวยกว่า
แล้วก็ทาพี่แพมสวยจะตาย ถ้าเพื่อนต้องโดนทำโทษ
ทำโทษยังไงเหรอ
สิบทีเลยเหรอ
เริ่ม พี่แพมมา อืม พอได้แล้วมั้ง ยังเลยยังไม่อิ่มเลย
ยังไม่อิ่มอ่ะ
ที่รัก ที่รักคะ ตื่นได้แล้ว เช้าแล้วนะ
ขอนอนต่ออีกหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก
วันนี้รักหยุดอะ ขอนอนต่ออีกหน่อยนะ
รักหยุดแต่พี่ไม่ได้หยุดนี่
สงสารเด็กดื้อคนนี้เถอะนะ เด็กดื้อง่วงนอนอะ
เหรอคะ
อืม ก็ เสียดายเนาะ ใช่ ขอเด็กดื้อนอนซุบพี่แพมต่ออีกหน่อยนะ
อืม ว่าจะทำข้าวเช้าให้กินซะหน่อย
พี่แพม จะทำข้าวให้รักกินเหรอคะ พี่แพมจะทำอะไรเหรอคะ
อืม รักอยากกินอะไรอ่ะ
กะเพราเนื้อสับ ไข่ดาว พี่แพมทำได้ไหม
ทำได้สิ
อืม งั้นรักตื่นเลย
เห็นแก่กินจริงๆนะเราอะ
เห็นแก่พี่แพมต่างหาก ดีจัง นี่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะ ส่วนอันนี้คุณยายแถมให้ค่ะ
ลูกค้าประจำยายแถมให้ฟรีพิเศษเลย
อ๋อขอบคุณนะคะยาย แต่จะดีกว่านี้นะคะ ถ้าเกิดแถมเบอร์คนขายให้ด้วยอ่ะ
เนาะ จะขอเบอร์โทรศัพท์ยายเหรอ
แหม ห่วงแล้วคะเยบัว
<chuckles>
คนนี้ใครเหรอคะ ทำไมหนูไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ชื่ออะไรเหรอคะ
เอ่อ ดอกรักค่ะ
เขาใบนะ
จะจีบเหรอคะน้องใบ น้องพี่คนนี้เขามีแฟนแล้ว
ว้า น่าเสียดายจังเลยค่ะ แต่ยังไงก็มาขายของบ่อยๆนะคะ น่ารักดีค่ะ ใบชอบ หนูไปก่อนนะคะยาย
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
เจอกันนะ
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ค่ะ
เสน่ห์แรงนะเรา
ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ติตาง
ระวังนะ
ระวังอะไรหรอ
ก็ยายแพมนะสิ ยายแพมขี้หึงจะตาย ไม่เชื่อถามยายบัวสิ
พี่แพม ยืนอยู่ตรงนั้นนานยังคะ
ทำไมเหรอ
เออ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ทำไมมันเป็นแบบนี้อะพี่แพม
ก็พี่ไม่ชอบใบอะ เลยเด็ดทิ้งหมด ทำไมอะกินไม่ได้เหรอ
พี่แพม โกรธอะไรแล้วเหรอคะ
เปล่านี่
โกรธรักเรื่องเมื่อกี้เหรอ
ก็บอกว่าเปล่าไง ไม่มีอะไร
แต่มันเหมือนมีเลยอะ
จะกินไม่กิน
พี่แพมอย่างอนรักแบบนี้เลยนะ
ถ้าไม่กินพี่เอาไปทิ้งนะ
โอ้กินกินกินค่ะกิน กินค่ะ พี่แพมอุตส่าห์ทำให้ทั้งที
กินให้หมดล่ะ อย่าให้เหลือ
ได้ยินไหม กินให้หมดอย่าให้เหลือ แม้แต่ก้านนี่ก็ต้องกิน
ยายขอโทษแทนหลานยายด้วยนะดอกรักแต่ว่ายังไงก็ต้องกินถ้าติดคอก็ <chuckles> กินน้ำนะ
ขอบคุณนะคะยาย รักกินหมดจานเลยนะคะ
กินหมดเลยเหรอ
อืม ก้านกะเพราก็กิน อืม รักผิดไปแล้วครับ
รู้แล้วเหรอว่าผิดเรื่องอะไรอะ
อืม ไม่รู้อ่ะ แต่ก็ยอมรับผิด พี่แพมจะได้หายโกรธเขา อืม เขาเอานี่มาง้อด้วย เขาให้รสโปรดเขาเลยนะ เดี๋ยวเขากินกล่องเล็กเอง
ไม่ได้ผลหรอก
งั้น เขาเปิดให้ด้วย ป้อนด้วย อ่า อ่า
ไม่ได้ผลหรอก รักก็ยังไม่รู้อยู่ดีอะว่าพี่โกรธเรื่องอะไร
พี่แพมบอกรักเหอะ รักโง่
ถ้ามีสาวคนไหนมาถามชื่ออีกอะห้ามบอกนะรู้เปล่า
แต่นั่นมันลูกค้านะพี่แพม
ก็คือจะไม่ยอมใช่ปะ
ป่าครับ ยอมแล้วครับ คราวหลังถ้าใครถามจะบอกว่าชื่อแฟนหวง
ยังจะทำเป็นเล่นอีก
รักไม่ได้เล่น รักพูดจริง พี่รักต้องทำไงให้พี่แพมหายโกรธอ่ะ
ไม่รู้ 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 ไม่รู้
รักรู้แล้ว ว่าพี่แพมขี้หึงขั้นสุด หายงอนรักนะ นะนะ นะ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  อืม
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้งอน
หายโกรธรักยัง
ไม่บอก และที่หยุดงานวันนี้ มีธุระจะไปที่ไหนเหรอ
รักอยากไปหาพี่กวีอะ
ดีเลย พี่กวีคงอยากเจอรักแน่ๆ
รัก รักมาโรงพยาบาลทำอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า
รักสบายดี รักแค่อยากมาหาพี่กวีอะ
มาหาพี่ มีเรื่องอะไรเหรอ
ก็แค่อยากมาหาพี่ชาย ไม่ได้เหรอ
มาได้สิ มาได้ตลอดเวลาเลย เราไปหาแม่กันไหม แม่เป็นห่วงรักมากนะ
ค่ะ รักก็อยากไปหาแม่เหมือนกัน
งั้นเราไปหาแม่กันนะ
อ้าว สวัสดีค่ะ คุณกวี น้องดอกรัก
คุณเนเน่มาหาหมอเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอดีนัดจิตแพทย์ไว้ แล้วนี่เรื่องที่เราคุยกันคืนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ?